คู่กันนะฮะสำหรับหนุ่มเบิ้ลปทุมราชนะฮะต้องบอกว่าช่วงเนี้ย
อ่า
คือเขาอะอันนี้คือออกคู่กับโจอี้แต่ต้องบอกว่าถ้าสมมติงานแสดงคอนเสิร์ตงานโชว์ตัวเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะได้เห็นในพักหลังๆนี้นะก็จะคู่กับพี่
อ่า
ก้อง ห้วยไร่อยู่เป็นประจำเลยนะฮะ
อ่า เขาเป็นคู่จิ้น ก้อง ห้วยไร่กับเบิ้ลปทุมราชนะคะล่าสุดไปสร้างตำนานอีกแล้วไปออกงานเพลงด้วยกันที่โรงเบียร์เยอรมันรามอินทรานั่นแหละ มีไวรัลออกมาเป็นช็อตจูบปากโชว์กันกลางเวทีทำแฟนเพลงเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นเลยนะคะก็คือ
เนี่ยเป็นภาพคลิปนี้แหละฮะอยู่ๆก็เป็นอย่างนี้เลยเธอดูสิ
อืม อยู่ๆเขาเข้าไปแล้วเอาหน้าชิดกันสบตากันแล้วก็เนี่ยนี่เลยเออคือเบิ้ลบอกว่าจริงๆอ่ะเป็นคอนเทนต์เป็นจังหวะแบบคิมิโนโตะ
อืม
มองตากันแต่ว่าเบิ้ลอ่ะบอกว่าออกตัวก่อนเลยนะจริงๆทั้งสองคนนะให้เกียรติเพศตรงข้ามและเพศที่สามเสมอเพราะว่ากลัวจะเป็นดราม่าเหมือนกันแต่การเล่นของตัวเองกับก้องเนี่ยเป็นการเล่นแบบพี่น้องหยอกล้อกันซึ่งคลิปออกไปอ่ะก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบนะเห็นที่ฟังเขาเล่าบอกว่าเหมือนเป็นคลิปที่แฟนคลับส่งมาแล้วก็แบบเหมือนมีเอาไปทำสลงสโลอะไรอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยยิ่งแบบคิมิโนโตะเข้าไปใหญ่แล้วก็เลยเอาไปลงใน
อืม
TikTok ของตัวเองถามว่าเล่นแบบนี้บ่อยๆกลัวมาทางนี้แล้วออกไม่ได้ไหมอุ้ยก็ถามเขาเนาะ
อืม
เบิ้ลบอกว่าถ้ามันจะเป็นก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เขาก็มีเมียมีลูกแล้วคือหมายถึงตัวก้องนะส่วนตัวเองก็มีแฟนแล้วคือทั้งสองคนต่างก็มีครอบครัวแต่เรามีกันและกันเป็นความสัมพันธ์แบบน้องกับฟี่เป็นยังไงแปะ
อืม น้องกับฟี่เหรอ
ใช่เหมือนน้องแบบเป็นพี่น้องกันเป็นแฟนกันงี้เหรอน้องกับฟี่
คุณใส่ฝนถามเราเหรอ
ใช่
คุณใส่ฝนน่าจะ โอเคถามเราถูกแล้ว
เออถูกแล้วเนาะอืมอ่ะซึ่งเบิ้ลบอกว่าเวลาไปออกงานโชว์กับพี่ก้องอ่ะต้องมีไอเดียมีคอนเทนต์นะเพราะคิดว่าแฟนเพลงหน้าเวทีเขาไม่ได้มาดูแค่นักร้องเขาอยากมาเห็นโมเมนต์การเล่นตลกด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้
โอเค
brief หรือว่าเตรียมอะไรกันมาก่อนหรอกบางทีก็เล่นมุกตามกันไม่ทันแต่ก็มีการ shot feel กันบ่อยก็มีความตื่นเต้นดีบนเวทีอาจจะมีพูดหลุดบ้างไม่ดีบ้างแต่พอลงจากเวทีเราก็มีการขอโทษกันนะคะอู้หล่อนะ
อืม
ละมุนมากเลยเอาไปฟังเสียงเบิ้ลกันค่ะ
อ๋อ เป็นคอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์
จริงเป็นจังหวะที่เราเล่นกันอยู่แล้วครับ เล่นแบบ จังหวะคิมิโนโตะจังหวะมองตากันพี่เบิ้ลลงหน่อยก็เลยลงไปไม่คิดว่าจะมีคนชอบเยอะขนาดนั้นนะ
คนด่ามีไหม
ทุกผมผมว่าทุกคลิปแหละมีทั้งคนด่าและคนชอบ แต่ผมกับก้องก็ทะลุดราม่าไปแล้วก็เลยเงียบๆไม่อ่านเจ้าสบตาผมก็มองปกติครับ แต่ว่าเขาไปแช่เขาไปตัด slow motion มันก็เลยดูเหมือนผมแบบ
เออ เปลี่ยนแนว
มันมี spark ไหมมีมันมันมีนะครับ มองนานๆแล้วมันมีความในใจอยากจะบอกเขา ขอยืมตังค์ซื้อบ้านสักหลังหน่อย แต่นี้เราต้องพูดก่อนนะครับเผื่อเผื่อดราม่านะว่าจริงๆเราสองคนให้เกียรติเพศตรงข้ามเพศที่สามเพศที่สองเสมอแหละแต่ว่าการเล่นตรงนี้มันเป็นการเล่นแบบเราเป็นพี่น้องหยอกล้อกันซึ่งซึ่งตรงนี้เราสนับสนุนทุกทุกเพศอยู่แล้วถามว่าเล่นแบบนี้กลัวจะเป็นจริงไหมผมว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นก็ไม่เป็นไรหรอก ก้องก็มีเมียมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะรับได้แล้วครับ ส่วนผมก็ ผมก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งรอเขาหน้าบ้านเผื่อวันนี้เขาเลิกกับเมียอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแฟนครับต่างคือเราต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วก็เรามีกันและกัน
อ่าความความสัมพันธ์ของเรากับพี่ก้องเนี่ยมันคืออะไรกัน
ความสัมพันธ์แบบ ความสัมพันธ์ <laughs> เอ่อเอ่อ เป็นเหมือนไม่ใช่แฟนแต่เป็นเหมือน น้องกับฟี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม เบิ้ลมองว่าการโชว์กับพี่ก้องมันจะแตกต่างจากที่เราโชว์เดี่ยวครับเพราะว่า มันเหมือนเราได้มีไอเดีย มีคอนเทนต์แล้วก็มีเรื่องของการที่แฟนคลับที่มานั่งดูเราหน้าเวทีเขาจะไม่ได้แค่ มาดูนักร้องร้องเพลงเขาจะมาเห็น movement ของการเล่นตลก ไม่ค่อยได้บีบเลยครับนักดนตรีบางคนต้องตาเหลือกครับแล้วพอผมเล่นตาเหลือกอย่างนี้เลยไปไปตามไม่ทันตามเพราะว่าเปลี่ยนดนตรีไวแล้วก็บางทีบางทีสลับเพลงเนี่ย ถ้าผมเล่นพี่ก้องจะตั้งตัวไม่ทัน
จริงๆเรามีขอบเขตไหมเวลาเราเราจะทำคอนเทนต์แต่ละอย่าง
จริงๆมีก็มีนะครับมีขอบเขตเรื่องของ การการพูดต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหลุดบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องขอโทษครับ
ยังไม่สะดวกให้ถึงข้างล่าง
ยังยังครับปล่อยเพราะเขามีเมียมีเขาคือคนมันแก่ตัวแล้วมันทำอะไรก็ได้แต่ว่าเราจะต้องสู้อะไรอีกเยอะ ยังหนุ่มยังแน่น
แป๊ะตกใจอะไรเมื่อกี้
นางก็ตลกเนาะ
คุณแป๊ะตกใจตอนเขาขานเวลาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ มันก็อู้ไปเรื่อยอ่ะอู้ไปเรื่อยใช่ปะ
ตล ก อู้ไปเรื่อย เออคือ
น้องกับฟี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือแต่ว่าเชื่อว่าต้องมีคนที่ชอบคู่นี้เพราะเขาเป็นแบบนี้เออ
ใช่ใช่เป็น ตัวของตัวเองสูงมากนะยิ่งการแสดงสดบนเวทีก็แบบเออขำดีอ่ะ
อืม แล้วเขาก็เล่นกันสองคนแบบนี้คือเขาจะเขาก็ไม่เล่นกับใครหรอกเขาก็เล่นกันสองคนเนี่ยกับคุณก้องอย่างเงี้ย
เออ อยากเช็คงานเหมือนกันนะว่าอยากรู้ว่าค่าตัว rate เขายังไงเวลารับงานคู่เพราะว่าถ้าสมมติเบิ้ลเดี่ยวก้องเดี่ยวก็ราคาก็น่าจะระดับหนึ่งนะฮะแต่พอแบบเนี่ยกระแสคู่มาแรงคนก็เอ้ยยิ่งสนุกคูณสองอะไรจ้างคู่อะไรอย่างงี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
เออ เหมือนเหมือน rate อ่ะอันนี้ถามเป็น ข้อมูลเป็นความรู้คือถ้าอาศิลปินรับเดี่ยวเนี่ยก็ประมาณหนึ่งแต่ถ้ารับสองไม่ใช่แค่คูณสองใช่ไหม
อืม
มันต้องมีแบบสองจุดกว่าใช่ไหม
ไม่ไม่น่าน่าจะไม่ถึงไม่ถึงคูณสองก็อาจจะแบบ drop ลงมาหน่อยหรือเปล่าเพราะมันรวมกันไปโชว์เดียวไง
เอาเหรอ อ๋อไม่ใช่ว่า
ใช่อันนี้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้สำหรับเคสนี้ไม่รู้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าคูณสองจุดห้าอะไรอย่างนี้เหรอเหมือนบอกว่าเอาเขามารวมกันได้
อันนั้นคู่วายเนาะ
อ๋อคู่ว่าก็จะมีอีกแบบนึงเหรอ
อันนั้นคู่วายคู่จิ้นอย่างนี้หรือเปล่าแต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันเหมือนขายโชว์ขายโชว์ด้วยกันนะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ามันระยะเวลามันเท่ากันนี่เนาะอืม
อืมอันนี้มันขายโชว์ด้วยกันนะอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหาข้อมูลมานะ
เดี๋ยวรอดีลงานก่อนแล้วเดี๋ยวบอกนะฮะ
เออไปหา